คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันพุธ ที่สี่ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้นสี่ค่ำเดือนหกปีขาน พระครูบาอาจารย์ที่มาฉันร่วมวันนี้สิบเจ็ดรูปที่ถ้ำกลองเพลมีเจ้าอาวาสห้ารูป มีสามเณรหนึ่งรูป แล้วก็มี ที่นั่ง เรียงลงไปทั้งสององค์ องค์แรกนั่นแหละเป็นท่านเจ้าคุณราชเจ้าคณะจังหวัดอุดร เจ้าคณะจังหวัดนั้นลูกหลานนะ แล้วก็องค์ที่สองลงไปก็คือเป็นเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นเจ้านายของหลวงพ่อทั้งสององค์ <laughs> เป็นผู้ว่าของหลวงพ่อใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ท่านเป็นผู้ว่าปกครอง หลวงพ่อ เจ้าดูนาคำน้อยกับ ท่านเจ้านะเจ้าคณะจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นเจ้านายใช่ไหม พอมาอยู่หนองบัวลำพูเนี่ยเจ้าคณะหนองบัวลำพูเป็นเจ้านายหลวงพ่ออีก หลวงพ่อได้ได้สองเจ้านายไหม <coughs> วันนี้จะได้มา ประชุมประชุมหารือหารือร่วม ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ประมาณบ่ายสองนัดนัดกันนะ จะหารือกับว่า จะเราจะรับ ยังไงงานนี้เป็นงานใหญ่ เราจะมอบให้ผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่ได้ทั้งนั้น ต้องร่วมเคียงบ่าเคียงไหลกัน พี่น้องประชาชนทุกหัวละแห่งทุกสารทิศ ที่เข้ามาร่วม งานของพวกเรา เพราะนั้น พวกเราก็ต้องก่อนที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมจะเข้ามา ร่วมงานมาสู่วัดของเราเราพวกเราเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมนะ ท่านเจ้าคณะจังหวัดหนองอุดรเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู หนองบัวลำพูก็จริงอยู่แต่ว่าแตะก่อนถ้ำกองเพลขึ้นต่อจังหวัดอุดรนะลูกหลานนะ ถ้ำกองเพลขึ้นจังหวัดอุดรธานีต่อมาก็แยก อำเภอหนองบัวลำพู ออกจากอุดร อำเภอแยกออกมาจาก จังหวัดอุดรต่อมาตั้งเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู และก็แยกออกไปหลายอำเภอ ของจังหวัดอุดร ก็ถ้ำกลองเพลก็เลยขึ้นต่อจังหวัดหนองบัวลำพู แต่จังหวัดหนองบัวลำพูกับจังหวัดอุดรธานีก็เป็นพี่พี่น้องๆกันนะท่านนี่ พึ่งพาอาศัยกัน เพราะนั้น เครื่องพระที่นั่ง ก็ลงที่อุดร อุดรก็ต้องรับเต็มที่เหมือนกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรแล้วก็หน่วยราชการทหารตำรวจ รับอุดร จากนั้นก็จังหวัดหนองบัวลำพู ก็เป็นของคู่คู่กัน เพราะนั้นการต้อนรับเสด็จในคราวนี้ครั้งนี้จึงเป็นหน้าที่ของจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อเผยทางจังหวัดเลย แล้วก็พร้อมกันทาง แม่ทัพภาคอีกต่างหากนะลูกหลานนะ แม่ทัพภาคตั้งแต่โคราชมา แล้วก็ผู้บัญชาการภาคสี่ จังหวัดขอนแก่นฝ่ายตำรวจนะ จากนั้นก็ฝ่ายพิพากษาอัยการ มีพร้อมทุกอย่างนะลูกหลานแต่ก็ฝ่ายพระสงฆ์ก็ นี่แหละกำลังจะปรึกษากันวันนี้แหละเราจะนิมนต์ ระดับไหนเจ้าพระคุณสมเด็จหรือว่าระดับไหนกันเนี่ยจะปรึกษากันกับเจ้าคณะจังหวัดทั้ง สองเจ้านายของหลวงพ่อเนี่ยแหละท่านจะให้ความแนวความคิดยังไง กับทางฝ่ายจังหวัด เพราะนั้นเราทุกคนไม่ใช่แต่ฝ่ายบ้านเมืองนะลูกหลานนะฝ่ายพระสงฆ์เนี่ยก็ ช่วยกันคิดเหมือนกันว่าจะนิมนต์ระดับไหน พระมหาเถระที่มาร่วมงานพอ มาคราวนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธาน ใหญ่ของประเทศ ทางฝ่ายพระสงฆ์ก็ควรจะเป็นพระมหาเถระ ผู้ใหญ่ในระดับประเทศเหมือนกันนะแต่มาร่วม ในงานในคราวนี้ครั้งนี้เพราะนั้นลูกหลานถ้าคอยคอยดูคอยฟังนะให้การสนับสนุนนะลูกหลานทุกคนนะ มาร่วมกันแสดงมุทิตา สักการะในหลวงปู่ขาวในหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตวัดถ้ำกลองเพล หลวงพ่อนะก็ในฐานะที่เป็นผู้มารักษาการ ก็เหมือนกับพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่านั่นแหละมาช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาร่วมกันนะ แต่วันนี้เองหลวงพ่ออยากจะให้ท่านอาจารย์พระครูจำรัดนะ เมื่อวานที่แล้วก็ให้ ท่าน หลวงตา สมบัติ อ่าน ข้อความ ว่าหมาย กำหนดการกำหนดการออกมาแล้วก็ จะมีการประชุมหารือยังไงฮะแต่วันนี้รายละเอียดนะมันนี่ รายละเอียดเนี่ยก็จะไม่ใช่ละเอียดจริงนะลูกหลานนะเพียงแต่ว่าเป็นคร่าวๆในวันที่หกที่จะผ่านไปนะวันที่หกที่จะมาประชุมนี่แหละข่าวนั้นก็คงจะเป็นรายละเอียดจริงเลยท่านี้ คล้ายๆว่า รายละเอียดนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดหน่อย หรืออาจจะเอาคงที่ไว้ก็ได้นะ เพราะนั้นพวกเราถึงจะคงที่หรือจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็ตามพวกเราในฐานะที่เป็นเจ้าของถิ่นร่วมกัน ก็ควรจะได้รับรู้รับทราบว่า จะไปในทิศทางใด ในงานนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาพร้อมกับ พระราชินีพระบรมราชินี มาถึงแล้วกับนี่แหละท่านจะประทับที่ไหนอย่างไร ท่านจะปฏิบัติศาสนกิจอย่างไร ในวัดถ้ำกองเพลแห่งนี้ พวกเราควรจะได้รับรู้รับทราบรู้จักทิศทาง ทิศทางที่ งานที่จะไปยังไง ไม่ใช่ว่าพวกเราถึงวันแล้วยังค่อยบอกกัน ในวันนั้นบอกยากที่ต่างหากนะลูกหลานนะ เพราะใช้เครื่องเสียงน้อยมากเลยทีนี้เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาแล้วเสด็จเข้ามาถึงที่แล้วนะเครื่องเสียงอาจจะได้ปิดเงียบเลย โวกเวกโวยวายไม่มีนะเพราะนั้นพวกเราควรจะรับรู้รับทราบแต่เนิ่นๆร่วมกัน เออวันนั้นได้ฟังแล้วว่า เมื่อท่านเสด็จมาแล้วท่านจะไปที่ไหนบ้างอย่างไร เนี่ยแหละอยากวันนี้อยากจะให้อาจารย์พระครูจำรัดนะอ่าน กำหนดการอันนี้ให้คำเบื้องให้ลูกหลานได้ฟัง
กระผมขอโอกาสหลวงพ่อครับผม อันนี้ร่างเบื้องต้น หมายกำหนดการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้าย เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ณวัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพู วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งหน้าพระตำหนัก ที่ประทับ เที่ยวบิน เอ จี จี ศูนย์ศูนย์ ลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งหน้าพระตำหนักที่ประทับ เอ จี จี ศูนย์ศูนย์ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที เสด็จถึงลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งหน้าพระตำหนักที่ประทับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จออกจากลานจอดเครื่องบินพระที่นั่ง หน้าพระตำหนักที่ประทับ ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี ระยะทาง สองร้อยห้าสิบแปด ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ณ ท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที เสด็จถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลถวายรายงาน นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายเพิ่มศักดิ์สุริยวนากูล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ นาวาอากาศเอก วิสรุตจันทรประดิษฐ์ ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่สอง กราบบังคมทูลเชิญขึ้น เสด็จขึ้นแท่น รับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จออกจากท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม ไปยังวัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองหนองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ระยะทาง สี่สิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ณ วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง เสด็จถึงเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโต วัดถ้ำกองเพล วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี รถยนต์พระที่นั่งเทียบทางจอดพระเทียบ ที่หมายที่หนึ่งเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต ในที่นั้นนางศิวพร ชัวสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู นายธีรรัตน์สัมมา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ผู้พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ เสด็จเข้าสู่พระพราพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบทรงประทับพระราชอาสน์ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล จบแล้วนางศิวพรชัวสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร ประธานกรรมการฝ่ายจัดงานกราบบังคมทูลรายงานประวัติและความเป็นมาในการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย พร้อมทั้งกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ ทรงเปิดแพรคุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยตามลำดับ เสร็จแล้วเสด็จออกจากพระพราพิธีไปยังบริเวณมณฑลพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคุมป้าย เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต พระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์ เสร็จแล้วเสด็จกลับเข้าสู่พระพาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ประทับพระราชอาสน์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก นายประยูรอรัญรุต นายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูกราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาเข้าเฝ้ารับ พระราชทานของที่ระลึกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบราย พระราชทานของที่ระลึกตามลำดับเสร็จแล้วเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ พระราชภาวนาวชิรากร หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพล ถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกจากพระพาพิธี ไปยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโต เสด็จเข้าสู่ภายในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโต ทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิระโต ลงในพระอบเพื่อบรรจุภายในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโต ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิระโต ทรงกราบทรงลงพระปรนามปรมาภิไธยและทรงลงนามพระปรมาภิไธยในแผ่นศิลาสำหรับประดิษฐาน สำหรับประดิษฐานภายในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโต ทรงทอดพระเนตร รูปหล่อหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิระโต อัฐบริขารและแม่พิมพ์เหรียญที่ระลึกหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิระโตที่จัดแสดงไว้ภายในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโตตามพระราชอัธยาศัย เสด็จออกจากเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิระโตไปยังบริเวณปลูกต้นไม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนหนึ่งต้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนหนึ่งต้น เสด็จออกจากบริเวณที่ปลูกต้นไม้ไปยังรถไฟฟ้าพระที่นั่ง ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย ระยะทางโดยประมาณเจ็ดร้อยเมตร ที่หมายที่สองเสด็จถึงกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย เข้าเสด็จเข้ากุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะ รูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโย ทรงกราบทอดพระเนตรรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยและภาพถ่ายภายในกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโยตามพระราชอัธยาศัย เสด็จออกจากกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโยไปยังรถไฟฟ้าพระที่นั่ง ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร ที่หมายสามพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย เมื่อเสด็จถึงพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยเสด็จเข้าสู่พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสงฆ์อัฐิหลวงปู่ขาวอนาลโยทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิหลวงปู่ขาวอนาลโย ทรงกราบ ทรงทอดพระเนตรประวัติและเครื่องอัฐบริขารบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยที่จัดแสดงไว้ภายในพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ตามพระราชอัธยาศัย เสร็จแล้วเสด็จออกจากพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยไปยังบริเวณปลูกต้นไม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนหนึ่งต้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนหนึ่งต้น เสร็จแล้วทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จตามพระราชอัธยาศัย สมควรแก่เวลาประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จออกจากวัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินยี่สิบสามจังหวัดอุดรธานี วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีระยะทาง สู่สนามบินระยะทางประมาณสี่สิบสามกิโลเมตรใช้เวลาสามสิบนาทีณท่าอากาศยานทหารกองบินยี่สิบสามจังหวัดอุดรธานีเสด็จถึงท่าอากาศยานทหารกองบินยี่สิบสามจังหวัดอุดรธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากทหารกองเกียรติยศ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จ ออกจากท่าอากาศยานทหารกองบินยี่สิบสาม ไปยังลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งหน้าพระตำหนักที่ประทับ เอ จี จี ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบแปด เอ็น เอ็ม ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ลานจอดเครื่องบินพระที่นั่งหน้าพระตำหนักที่ประทับ เมื่อเสด็จถึงลานจอดเครื่องบินพระที่นั่ง หน้าพระตำหนักที่ประทับ ทรงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จกลับพระราช เสด็จกลับพระตำหนักอัมพรสถานพระราชวังดุสิตณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเสด็จถึงพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ราชองครักษ์ ทรง รับการถวายความเคารพราชองครักษ์เครื่องแบบคอแบะราชบริพารในพระองค์เครื่องแบบปกติสีกากีคอตั้ง ข้าราชการในพื้นที่เครื่องแบบปกติขาว อันนี้เป็นกำหนดการทั้งหมดครับผม
พวกเรา หลวงพ่อได้ยินอะไรอะไรมาก็ บอกแจ้งข่าวบอกกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบร่วมกัน อย่างที่อาจารย์พระครูได้อ่าน กำหนดการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินี เสด็จมา ถึงถ้ำกองเพลนะพระองค์ปฏิบัติศาสนกิจอย่างไร ไปที่ไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็ที่กุฏิหลวงปู่ขาว ก็เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมัยทรง เป็น พระกุมารเสด็จมากับ พระบิดาคือรอเก้าและกับพระ พระราชินีพันปีหลวง พระองค์ก็ได้นั่งสนทนา กับหลวงปู่ขาวเป็นส่วนตัวมีรูปภาพอยู่นะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะมีในประวัติหลวงปู่ขาว เพราะนั้นมาในคราวนี้ครั้งนี้ก็อยากจะให้ พระองค์มา ดูสภาพ ที่พระองค์เคยเสด็จมาเฝ้าเสด็จมากราบเสด็จมากราบหลวงปู่ขาว อนารโย จากนั้นก็ขึ้นไปชมไปกราบพระเจดีย์ของ หลวงปู่ขาวอีก เพราะพระองค์เคยเสด็จมาแล้วนะ และก็งานนี้ก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเมื่ออาจารย์พระครูได้อ่านเมื่อกี้นะ หม่อมน้ำผึ้ง หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร เป็นประธานแทนศิษย์ท่านแทนพวกศิษยานุศิษย์อย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ให้มอบให้พระองค์ท่านให้หม่อมสลาลีเป็นประธาน พระองค์หม่อมสลาลีจะได้อ่านกล่าวกล่าวรายงาน ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเราก็ในในฐานะฐานะพระสงฆ์นิกร ก็คอยฟัง เพราะว่าวันนั้นคงจะใช้เสียงน้อยมากนะ เพราะนั้นพวกเราควรจะได้รับรู้รับทราบร่วมกันแต่เนี่ยนะ เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรบางทีหลวงพ่ออาจจะเมื่อประชุม เมื่อประชุมวันที่หกผ่านไปแล้วนะ คงจะมี กำหนดการที่ละเอียด ชัดเจนกว่านี้หลวงพ่อก็คงจะอ่านให้ พวกเราได้รับรู้รับทราบร่วมกันอีก เป็นรอบที่สองที่สามพวกพวกเราจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะ ปฏิบัติปฏิบัติให้ถูกต้องตาม ที่ พวกเราควรจะปฏิบัติอยู่ในสถานะอย่างไรนะ อันนี้ก็เราเล่าเก่าให้ลูกหลานฟังนะ วันนี้ก็ เวลานานพอสมควรแล้วตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะ รับพร อุทิศส่วนกุศลนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวั
ชชันตุสัมภ
ชั นตุสัพพ
โร
โร
โค
โค
วินาสตุมา
วินั ส ตุมา เต
ภวัตวันต
ภาวัตวันต รายโย
รายโย สุขี
เท
ที
ขายุ
ขายุโก
โก
ภ
ภาวะ
วะอภิวัน
อานาสิ
สี
เล
เลส
ส
เน
นิ
จังวุธาป
ทา ป
จายินโน
จา ย จา
ตาร ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
ภา
ภาลัง
รัตนาตยานุ
ภาเวนะรัตนตยเตยสัง
โด
โดคาร
คาร
คามพยาเวรา
คาพยาเวลา โส
โสก
กสัตตุจุปัตวา
สัตตุจุปัตตวา
อาเนกาอันตรายาปิ
อ เนกาอันตรายาปิ เวนัสันตุอเสสโต
เวนัสันตุอาเสสโต สา
กาย
ย
เศรษฐิ
สิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลัง
ธนังลาภังสติภากยังสุขังพลัง
สิ
สิริ
ริอายุ
จวันโนจา
จวันโนจา โหขังวุฒิจยสวา
หุหังวุฒิจยสวัง
สา
สัต
ต
วาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต
วัสสาจะ ชีวสิทธิ ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ภ วะตุสัมปมังค ลังราคันตุสัมปเดวตา
สั
สัมปบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
มบ พุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังค
ภ วะตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเดวตา
ลัง ราคันตุสัพพเทวตา
สัมปธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สัมบธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ภ วะตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเดวตา สัมปสังฆานุภาเว
สัมบสังฆานุภาเวนะ
นะส
สดาโส
ดาโส ทิ
ทิ ภาวันตุเต
ภ วันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา